สวัสดีครับพบกับเบนจามินนะครับผมบ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชม บ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นบ้านมือสองรีโนเวทใหม่นะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านบุรีรมย์นะครับผมเลียบคลองสองเขตคลองสามวานะครับผม บ้านหลังนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่37ตารางวานะครับผม3ห้องนอน2ห้องน้ำ เดี๋ยวไปชมภายในนะครับผมว่าเรามีการตกแต่งรีโนเวทในจุดไหนบ้างครับ โอเคครับผมตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผม เดี๋ยวไปชมบ้านกันนะครับผมว่า บ้านหลังนี้เรามีรีโนเวทในจุดไหนบ้าง แล้วก็ภายในสวยงามขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นจะไปชมภายในบ้านนะครับผมมาดูที่หน้าบ้านก่อนนะครับ หน้าบ้านเรามีการ จอดรถได้ 1-2 คันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับอันนี้สำหรับหน้าบ้านนะครับ แล้วก็หน้าบ้านเราก็ เทดินนะครับผมไว้สำหรับปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ได้เลยนะครับผม นะครับ ที่จอดรถง่ายสะดวกครับเดิน เมนหลักเข้ามาประมาณสัก50 เมตรนะครับผมก็ถึงบ้านแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูภายในนะครับผมว่ามีการตกแต่งตรงไหนบ้างครับ อันนี้ก็ ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถกระเบื้องเราปูให้ใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยงามครับนี่ครับ ปูให้ใหม่แล้วก็ทาสีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับอันนี้ช่างกำลังทำเสร็จให้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับก็รีบมา รีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับเผื่อสนใจก็จะได้มาดูที่ บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับนี่เราปลูกต้นไม้ต้นมะม่วงให้ด้วยนะครับ1ต้นนะครับผมตัวนี้ ครับ นี่แหละครับบริเวณ หน้าบ้านนะครับผมแล้วก็มี ตรงที่ฝั่งซ้ายนะครับที่เปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอพวก ก้อนหินนะครับผมที่เราเทก้อนหินไว้เรียบร้อยอยู่แล้วเผื่อลูกค้าที่ต้องการที่จะปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ครับก็สามารถมาดูรายละเอียดที่ โครงการได้เลยนะครับนี่ครับ นี่แล้วก็แถมแทงน้ำให้ด้วยนะครับ นี่ครับแถมแทงน้ำปั๊มน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับผมใหม่ล่าสุดเลยใหม่ๆเลยนะครับผมสำหรับแทงน้ำ ครับ แล้วก็เราก็มีการทาสีรอบบ้านให้เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นที่ฉีดปลวกนะครับผมตัวนี้ครับแล้วก็ฉีดปลวกให้เรียบร้อยนะครับบ้านไม่ทรุดนะครับผม อายุบ้านก็ไม่นานครับ นี่ครับอันนี้คือภายในโทษทีครับภายนอกโดยรวม หน้าบ้านนะครับนี่ครับ ตรงที่จะขึ้นไปด้านบนเนี่ยครับผมแล้วก็ติดกระเบื้องให้ใหม่เรียบร้อยเลยครับผมใส่กระเบื้องเปลี่ยนกระเบื้อง ให้เรียบร้อยครับนี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในบ้านนะครับซึ่งบอกแล้วครับผม ช่างเพิ่งทำ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่อันนี้ก็คือเข้ามาภายในก็จะเจอตรง บริเวณนี้ได้เลยครับผมกว้างมากครับบริเวณนี้ครับ นี่ก็ นี่แหละครับวันนี้บรรยากาศกำลังดีๆครับผมเงียบสงบครับ ในบ้านนี้เลย นี่ครับ อันนี้ห้องครัวนะครับผมห้องครัวเรา เขาเรียกว่า สุขภัณฑ์ทุกอย่างโทษทีครับห้องน้ำนะครับผม เรามีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชักโครกอ่างล้างจานอ่างล้างหน้าครับผมแล้วก็ฝักบัวทุกอย่าง ครับกระจกเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันครับผม ห้องครัวนะครับนี่ ห้องครัวตรงนี้ก็จะเป็นไว้ที่ ติด เขาเรียกว่าเครื่องซักผ้าได้นะครับตรงนี้ครับแต่สำหรับฝั่งนี้นะครับห้องครัวของเราก็จะ เป็นรูปตัว L นะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็มีที่ดูดควันให้ด้วยนะครับที่ดูดควันให้เรียบร้อย แล้วหัวแก๊สก็4หัวนะครับซื้อถังแก๊สมาใส่เองได้เลยถ้าลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยได้เลยนะครับด้านล่างแล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยครับ ใส่กระเบื้องให้เรียบร้อยเลยครับ นี่ก็เปิดทะลุออกไปได้นะครับผมตัวนี้ เปิดออกไปทะลุข้างนอกได้เลยครับ ซิงค์ล้างจานแล้วก็ เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยเลยครับนี่ครับสวยงามแล้วก็ตรงผนังแล้วก็ใส่ กระเบื้องเพื่อรักษาความสะอาดเวลาทำกับข้าวนะครับพ่อบ้านแม่บ้านก็ อุ่นใจได้นะครับผมติดเครื่องดูดควันให้เรียบร้อยเลยครับ นี่นะครับบริเวณ ชั้นล่างนะครับผมจะดูแบบกว้างแล้วก็ดูแบบ เขาเรียกว่าแบบธรรมชาติพักผ่อนได้สบายเลยครับผมตอนนี้เงียบครับ เวลานี้จะเงียบมากนะครับผม นี่ครับพื้นที่กระเบื้อง เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่ช่างก็เก็บงานให้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับผมด้านบน ชั้น2นะครับว่าเรามีการปรับปรุงตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม นี่ด้านบนชั้น2นี่ครับ จะกว้างพอสมควรนะครับผมขึ้นมาตรงมุกตรงกลางนี่ครับ ตรงกลางพาไปดูห้องน้ำก่อนเลยครับส่วนห้องน้ำนะครับตอนนี้เรามีการ ปรับปรุงรีโนเวทให้ใหม่เลยครับผม นี่ครับห้องน้ำ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ทุกอย่างให้ครับ นี่ครับ สำหรับห้องน้ำ ห้องน้ำด้านบนเรามีใส่ เครื่องปรับน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ห้องน้ำด้านบน เดี๋ยวไปดูห้องนอนนะครับผมห้องนอนนะ ห้องนอนห้องแรกนี่ครับ ห้องนอนห้องแรกก็จะกว้างครับผมนี่ ไว้สำหรับห้องเด็กครับผมตัวนี้ นี่แหละครับห้องเด็กห้องเก็บของหรือว่าห้องพักก็ได้นะครับห้องนี้ เดี๋ยวไปดูห้องอีกห้องเล็กอีกห้องนึงนะครับอันนี้ห้องที่2นะครับ นี่แหละครับห้องที่2ก็จะติดมุ้งลงมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับ ทาธงทาสีให้เรียบร้อยเลย นี่ กว้างพอสมควรนะครับผมสำหรับพักผ่อนสบายนะครับผมเงียบครับสงบมากครับบ้านหลังนี้ ภายในก็จะดูแบบ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เงียบ พักผ่อนจะอากาศจะเย็นๆครับตรงนี้ ไปดูห้องนอนห้องที่3ดีกว่าครับ อันนี้ห้องนอนห้องที่3ห้องใหญ่ครับผมตัวนี้ ห้องใหญ่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเปิดสามารถเปิดประตูทะลุเข้าไปห้องน้ำได้นะครับ ห้องนอนห้องใหญ่เนี่ยไว้สำหรับพ่อแม่ ที่มาพักมานอนกับห้องนี้ได้เลยครับเพราะว่าห้องนี้ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ นี่แหละครับอันนี้สำหรับห้องนอนห้องใหญ่ กว้างครับลูกค้าก็สอบถามได้นะครับผมที่สนใจบ้าน มือสองรีโนเวทใหม่นะครับ นี่ครับพื้นที่ใหญ่มากครับ ก็สอบถามเข้ามาคุณเบนจามินหรือคุณแทนได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0995352500 นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเงียบครับสไตล์แบบเงียบๆพักผ่อนได้สบายนะครับผมตัวนี้ ครับเดี๋ยวพาไปดูเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมเผื่อลูกค้าบอกว่าลองถ่ายให้ดูหน่อยว่าตรงขอบ บ้านเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ย นี่ครับ นี่ขอบบ้าน ก็จะใส่กระเบื้องตัดกระเบื้องสีเข้มนิดนึงครับผมเพื่อจะทำให้บ้านมันมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับภายในแล้วก็ทาสีให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ ตรงมุกนะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงฟิวก่อนครับฟิวตรงนี้ฟิวระบบควบคุมครับผม ระบบไฟของบ้านก็ขึ้นมาชั้น2ก็เจอเลยนะครับผมตัวนี้ ครับก็ปรับตรงนี้ได้เลยครับผมระบบฟิว ควบคุม ครับ อันนี้มุกตรงมุกนะครับผมขึ้นมาก็จะเจอ บ้านได้เลยตัวนี้ นี่ครับ ติดไฟสวยงามครับ สวยงาม นะครับโดยรวมก็จะ ดูแบบห้องบ้านที่แบบอบอุ่นครับผมแล้วก็จะอยู่สไตล์เงียบๆครับข้างบ้านก็น่ารักครับผม นี่ครับ โอเคครับผมลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับ เบญจมินทร์บ้านและที่ดินนะครับผมนี่อันนี้ก็คือดูให้ดูรายละเอียด ให้ครบถ้วนนะครับเผื่อลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าบางทีลูกค้าไม่ได้ มาดูเองก็สามารถดูคลิปได้เลยนะครับผม คลิปของเบญจมินทำไว้ให้เรียบร้อยอยู่แล้ว ครับ นี่นะครับ ดูให้ละเอียดเลยนะครับ <laughs> เผื่อจะได้สดตัด คลิปในการตัดสินใจลูกค้าได้เลยครับ โอเคครับผมลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยกับเบญจมินได้นะครับผมบ้านและที่ดินนะครับ นี่ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับผม บ้านหลังนี้นะครับเป็นโครงการหมู่บ้านบุรีรมย์นะครับผมเลียบคลอง2เขตคลองสามวาเนื้อที่ทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่37ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำครับผม รายละเอียดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคารายละเอียดของบ้านหลังนี้นะครับผมฝากไว้ล่างคลิปอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเบนจามินให้ด้วยนะครับผมเบนจามินบ้านและที่ดินนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0995352500 นะครับโอเคครับเรามีบ้านสวยๆบ้านรีโนเวทใหม่หลังไหน จะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกครั้งถัดไปนะครับผมโอเคครับขออนุญาตขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ